สวัสดียามเย็นครับ พาชมทิวทัศน์ ยาม แลงครับพี่น้อง ท้องฟ้า ป่าไม้ ท้องนานะครับในยาม ค่ำอัสดงนะครับ ท้องฟ้าก็ดูน่ารักมากนะครับ สวัสดีบีอิง ทุกๆท่านนะครับที่กำลังทำภารกิจอยู่นะครับ สวัสดีชาวแสง ทั่วไทยทั่วโลกทั่วจักรวาลนะครับ พระอาทิตย์ยามเย็นที่ เพชรทองฟาร์มนะครับ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ แต่เรามนุษย์แล้วก็บีอิงทั้งหลายที่อยู่ในโลกมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา เวลานี้คือเวลาออก หาอาหารหาเหยื่อกันนะครับ บางท่านที่ใกล้แม่น้ำก็ไปหาปลา บางท่านใกล้ห้วยหนองคลองบึงก็ไปห้วยหนองคลองบึงนะครับ เป็นปกติของ พี่น้องชาวมิติที่สามนะครับที่ยังมีการ เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับฆ่าชีวิตกันเอามาเป็นอาหารนะครับ เราก็ ขอส่งความรักความปรารถนาดีมากับ เสียงเพลงและสายลมนะครับ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ มีความรักความเมตตาต่อกันและกันนะครับ พระแม่ไกอาพระแม่ธรณีนะครับ ดูแล พวกเราทั้งที่เป็นมิตรกับท่านทั้งที่เป็นศัตรูกับท่านนะครับก็ ไม่มีการลำเอียงครับดูแล ให้ ความรักความเมตตาความเอ็นดู ให้ความเสมอภาคแก่ทุกๆท่านนะครับ นะเสียงดนตรี ตอนนี้ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียด เสียงนกนะครับบางอย่างกำลังเข้ารัง เสียงเขียด จนา เขียดโม่ หรือกบนี่นะครับร้อง นิดๆหน่อยๆนะครับเป็นการ ขับขาน กล่อมทุ่งไร่ทุ่งนา ให้ น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ ทุกสรรพสัตว์ ทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ล้วนแต่ทำหน้าที่สร้างสรรค์ ให้โลกน่าอยู่ ให้โลก จดจำ ครั้งหนึ่งที่เรามาหาประสบการณ์ใน โลกของแม่ไก่อานี่ ต่างได้สร้างสรรค์ ผลงาน ให้กับชาวโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียดตัวน้อยๆ นกจิบตัวเล็กๆนะครับก็ ไม่ลังเลที่จะทำภารกิจของตัวเองนะครับให้ดีที่สุดนะครับ จริงอยู่ในมิติที่สามนี้อาจจะต้อง ดูแลชีวิตตัวเองให้มากหน่อยนะครับ บางทีนก ที่บินไปบินมาเนี่ยอาจจะกลายไปเป็นอาหาร ของเพื่อนร่วมโลก ที่ เรามอบความรักความปรารถนาดีให้ทุกวันนะครับ บางทีความหิวมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ แม้เราจะแสดงความรักความเมตตาความปรารถนาดี บางทีเขาก็ไม่นึกถึงข้อนั้นนะครับก็อาจจะ มองเราเป็นอาหารอันโอชะก็ได้ มองดูท้องฟ้าชัดๆสิครับสวยงามมากเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวแสงทักทาย ต้อนรับสู่ โลกสีน้ำเงินนะครับ ขอให้ทุกท่าน ทำภารกิจของท่านให้สบายเถิดนะครับอีกไม่นาน พวกเรา ชาวโลก แห่ง Mother Earth นะ แห่ง เมกาอามาเตอร์นะครับ กำลังทำภารกิจที่จะปลุกตัวเองให้ตื่น แจ้งข่าวชาวโลกที่เป็นบ้านใกล้ชิดมิตรสหายให้ตื่นเช่นเดียวกัน นะครับ แม้บางทีเขาอาจจะไม่ เห็น ไม่ใยดี ไม่เข้าใจ แล้วก็ ยังทัดทานคัดค้านในสิ่งที่เรานำเสนอ เราก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่า เป็น ปกติของจิตที่เขาเข้าถึงที่เขาเป็นอยู่นะครับ ใครๆมีบุญสัมพันธ์กัน เป็น ญาติทางธรรมกันนะครับธรรม เสมอภาคธรรมใกล้เคียงกันนะครับ ก็อาจจะเห็นโอกาสอันนี้ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะครับ เป็นพระอาทิตย์อัสดง ใน ช่วง เย็นๆของวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย โอเคนะครับ สมควรแก่ ทัศนะ สมควรแก่การ ชมภาพทิวทัศน์ใน ยามแลงที่ PHETTHONG ฟาร์มนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเต็มไปด้วยความรักความเมตตา ต่อทุกบีอิ้งต่อสรรพสัตว์ ที่เป็นเพื่อนร่วม ในการสร้างสรรค์หาประสบการณ์ในโลกแห่งไกอามาสเตอร์มาสเตอร์ไกอานะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ